ข่าวดีครับ สำหรับคริสตจักรในต่างจังหวัด ที่ต้องการ training ต่อยอดองค์ความรู้ ในการทำงานรับใช้ด้านระบบเสียงในคริสตจักรอย่างเกิดผลและมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าตัวใดๆนะครับ คริสตจักรของท่านเพียงแค่สนับสนุน support ค่าเดินทางไปกลับ สนับสนุน support สำหรับค่าที่พัก รายละเอียดเพิ่มเติมตามคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับโอกาสของผมที่จะได้เดินทางไปร่วมรับใช้กับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ